คือพระค้า ปู่ตา ปู่พุ่มปู่บุญคุมปู่ลืออืมทุกพระองค์พร้อมกับองค์ปู่ท้ายพญานาคอืม แห่งอนันตนาคราชคือโกธนาคราชทุกของเรา เออมือหนึ่งนะมาคารวะมาขอคำมากรรมจากองค์ปู่ใหญ่ของเฮาเนาะลูกเนาะอ้าวเพิ่งอโหสิกรรมให้ลูกให้ร้านได้ทางบุญ ให้ปฏิบัติให้มันได้เนาะ เออคนแรกคืออะไรอืม
สมพล ภูสวัสดิ์ครับ
นายสมพงษ์ภูลสวัสดิ์เนาะเออได้มาบวชมาปฏิบัติอืมอ่าหัน เว้นเคาะเข็งเว้นห่างอืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ไรๆคือเกิดขึ้นอืมเราเอาไปก็ให้คือวิราบรื่นดีขึ้นให้ปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมทำให้ได้นะลูกนะ ทำให้ได้อืมตั้งใจเชื่อมั่นในเมื่อเราได้เสียสละเวลาอันมีคุณค่า ได้มาปฏิบัติธรรมพุทธศาสนา เราต้องทำให้ได้นะลูกนะอืมทำได้ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของคิดว่าได้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของในเมื่อ เออองค์ปู่เพิ่งโปรดประทานถือว่าเป็นบุญหลายแล้วเด้อลูก บุญหลายขายเงานะเด้อจังได้มาบวชอืม ในรอบหนึ่งเนาะรอบหนึ่งมึงหนักสามต้นเออให้เขาหนักน้ำได้อือพอบ่ได้บวชเป็นภาคกระดาษว่ากัน ให้มือสัญลักษณ์ขององค์ปู่พญานาคด้วยนะให้ติดทางพุทธศาสนาอืมได้จารึกไว้ เออ ตลอดเท่านิรันดร์กาลอืมก่อนจะบวชพระก็ต้องบวชนาคใช่ไหมลูกขอให้นาคมือคือจารึกไว้ เออนั่นแหละลูกร้านทำดีคือดีนะลูกนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราอ้าวรับ ขันของใคร เออขันใครแล้วเนาะ
คันให้แล้วครับปู
เออคือว่าจังไหนนายขอดรอด เปิดจังไหนนาคขอดรอด
วิรัตครับ
นาคต้อย
ครับวิรัตสืบสำราญครับ
เออนายวิรัตถือพระม่านคือว่านาคจ้อย นาคจ้อยนาคเขาเอ่ยว่าเป็นยังคือจอยดื่ม
ยังคือจอยครับปู
มันผอม
พร้อม
มันก็เลิกจอยเริ่มเออ
ครับ
เพราะฉะนั้นพยายามอยากตึงว่าลูก อยากตึงขึ้นว่า
ครับ
อยากอ้วนขึ้นหรือพออ้วนว่าได้ดอกได้แค่นี้ละอืมเขาคือว่าจอยพอตั้งคือหายหน้าจอยอืมหน้าจอยเนาะต่อไปคือไปคู่บาจอยแล้วบ่า ว่ามันคนหรือบ่า
คู่บาทที่ปูบัด
เออว่ามันคนเด้อ
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นหน้ามืออื่นคือเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปได้เรื่อง
ครับ
เรื่องอยากร้องบ่เรื่อง
ขั้นในหอดเวลาครับปู
บ่ทันหอดบ่เรื่อง
ครับปู
แถทำเป็นหยังเรื่องแถมือนี่บ่ อืมทำมันแล้วถ้าเป็นหยังอืม
ครับ บ่มีผู้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ปู่เบิ่ง
โอ้จะหาว่าแล้วเหรออืมอือนั่งแตงโมกับทายได้ดอกอืมว่าต้องมือขออ้างของมือ
เว้า เว้าบ่ดูคือยิ้มนี่ล่ะปู่
ว้าวกูเอาเก็บคนหนึ่งกับมือเหรออืมจะหามาแทนดอกเออแล้วมือขออ้างนั่นขออ้างนี่แล้วเถอะอืมให้ร่างนึกงั้นก็บวชด้วยข้างยืมบ้างอืม
<laughs> ครับ
เออคือพอบวชก็ได้ดอกว่าข้างอืมนี่แหละ บุญบารมีใครมันบุญบวชใครมันเนาะเนาะ
ครับปู่
ถึงว่าร่างหน้าคือของใครมันก็ต้องรับเอาเออถึงเวลาหน้าก็ได้มาบวชมาปฏิบัติได้มาบำเพ็ญถึงภาวนาให้เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนหรือปัจจุบันชาติเด้อเด้อ
ครับ
อาโหสิกรรมซึ่งกันและกันบ่ต้องกินแรงแข็งใจ อย่าไปคิดอีหยังมากมากเด้อเด้อ
ครับ
มือเกิดก็มือดับอืมวันนี้ปู่ตาและปู่คือพระขาวเพราะองค์ปู่บุญคุ้มเออประท่านให้ลูกร้านได้มือบุญบวชห่วมกันนะบุญใหญ่ได้มือเนี่ย
บุญใหญ่บ่ปู่
เออวันที่แปดก็เริ่ม
ครับ
มือเอื้อมผ่านวันที่เก้ามาเริ่ม
ครับปู่
เออเฮนาคเนาะ
ครับ
เออเฮนาคไปบวชอืมมือกองเงาพ่อถือว่าเก่งคืออะไรพ่อถือว่าใจว่าอะไร
เต้นรถปู่
มามาครัวว่าว่านุ่งกะกงกะเวงดอกว่าการแต่คือพอตึงเต้นเก้าคือกะเต้น เอาเบิ้งให้กรอบมาดึงบุ้มบังเอาเด้อเอาจะบังปวดน้ำพอเด้อเราเป็นหน้าดูนะ เออพอปวดได้คือพอบ่ได้เข้าหน้าเนาะอืม
ครับปู่
เออ มันผิดปกตินะลืมนะพรุ่งนี้นะอืม
ครับปู่
นุ่งถึงกะเต้นอืมกะเด้อเต้นบอกว่าเด้อ
ครับ ปู่
อืม
ปู่
ว่าหยัง
ไอ้นาคจ้อยฝันเมื่อคืนนี่
บ้านเอาเบาเรื่องฝันอื่นเท่าเบาเลยอืมไม่ต้องมาเบาแล้วฟังบ่อยากจะเงินอืมบ่อยากจะเงินเลยเรื่อง
เออ
ครับปู่
อืม
ก็จะเรียงหมอลำบ่ปู่
เว้าแล้วแล้วปากแล้วปากรู้
ครับปู่
รู้ถูกปากเลยนะอืมหมายปากแล้วอยู่หมายปากแล้ว
<laughs>
เบาเร็วเบาเรื่อยเรื่อยเออ
ครับปู่
จะรำได้เรื่อยเออ
ครับ
ถ้าอยากได้ก็ไปซื้อเอา แล้วว่าดู เข้าใจโอเค
<laughs> เข้าใจครับปู่
อืม เออหนักก็อืม
แกะออก
มือเงาดื้อมาหาหมดขึ้นอืมหมดกากระแล้วปากดูคือคือน่ะคือเสือขึ้นขึ้นอืม
อะไร แกะออก
หมูแดงก็คืออืมคือเก้าละ
ตั้งแต่มันฟู
เออ
แกะอันนั้นหมด
บาดนี้หน้าหนังบาดนี้หน้าบักข้าว
โอ้โห
นายมงคลชัย ศิลารัตน์ปู่
นายมงคลชัยอืม
ศิลารัตน์ปู่
เออบักระนายมงคลชัยอืม
ครับปู่
แต่มาหาพอบ่เข้ากับเพิ่งอืมหัวใจคือรักอืม
ครับปู่
ลูกทึกลูกหาหลวงตาหลวงตาผมนึกว่าอืม เออบุญร้ายขายง่าเนาะมงคลไทย
ครับปู่
เออขั้นบุญบ่ร้ายขายบ่ง่าบุญบ่ร้ายขายบ่กวางกับบ่ได้มาพออีพอกับมาคู่ว่าขันว่า
ครับปู่
โอ้ผู้ขาดีใจร้ายอีพอมันคือทุกข์คืองานก็ยิ่งเสียงอีพอ เว้ากับมือกำลังเริ่มใจจะถูกต่อกับครอบครัวกับคือเวิร์กมาบ่ลูก
แม่นครับปู่
เออวันนี้ได้มาบวชเป็นนาคแล้วนะลูกเนาะ
ครับปู่
เออได้ถือคือเออรับถึงรับพ่อมาแล้วอืมอ่ามือนี่ก็ถือว่าเป็นบุญอีกมือนึกมืออื่นกับมันบวชเป็นพระนะลูกเนาะ
ครับปู่
เออพ่อก็ถืออวยพ่อให้นาคทั้งสามเนาะ
สาธุ
เออขอบุญบารมีองค์ปู่คือพระขาวพ่อปู่ตาปู่ผู้ปู่โบคุมเจ้าคือเจ้าค้างเจ้าบ้านเจ้าทองพร้อมกับองค์ปู่ในองค์ปู่คือของเฮาคอยปกปักรักษารักษาหนักทั้งครับให้บรรลุถึงธรรมด้วยเออด้วยบุญบารมีอันสูงส่งเออได้ทำมาวันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะลูกนะ
ครับปู่
ปฏิบัติให้มันได้อืมเดี๋ยวพ่อจะดูแลเองพ่อจะไปตรวจตาเรื่องนี้ว่าขึ้นจะตื่นพอนะ
ครับปู่
ว่าผู้ใดกินข้าวแรงละเจิม
ครับ
เออกินข้าวแรงร่องเบิ้งรถอืมอดบ่ได้อดบ่ได้ก็อดผู้หันร่องเบิ้งอืม
ครับปู่
ครับ
เออหาเบิ้งยืมว่าพ่อคือเฮ็ดได้ว่าอืมอืมภาคบังคับแล้วก็ภาคปฏิบัติพ่อ
ครับ
ครับ
อืมต้องทำให้ได้นะก่อนนะ
ครับ
โอ้เฮ็ดได้คือกับพ่อว่าข้ามอืมได้ครูหล่ะว่าข้ามอืมเนาะ
ครับ
พ่อไม่ได้ขู่นะพ่อพูดจริงเออนายมงคลชัยด้วยอืม
ครับผม
เออแล้วก็นายสมพงษ์ด้วยอืมเธอทำมันได้เด้อเด้อตั้งใจเพราะว่าเรามือกรรมต่อกันทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มือกรรมต่อกันก็คงจะไม่ได้มาบรรจบพบเจอในเมื่อเราเจอกันแล้วอืมกรรมเก่างั้นบ่เหมือนเนาะอย่าสร้างกรรมใหม่นะลูกนะเพราะฉะนั้นอืมจงปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองเฮาคือดีได้ดีเฮาคือครัวผลกรรมก็จะนั่งตอบสนองแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใครทำอะไรไว้นี้กรรมตัวเองไม่พ้นเข้าใจไหมลูก
ครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นอืมเพราะฉะนั้นเป็นงั้นเพิ่นจะให้ฝึกจิตฝึกใจเป็นงั้นเพิ่นจะให้ปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมกะนอนนี่แหละลูกมือสวรรค์จริงแล้วก็มือนรกจริงเออสวรรค์มันไปง่ายเขาว่าอืม ทางไปสวรรค์แต่ว่ามันหกเด้อลูกแต่ว่าทางลูกนรกมันเป็นเพราะฉะนั้น ลูกหลานให้คอยถางคอยถางไปเด้อลูกเด้อให้คอยกินคอยทางคอยคือคอยข้าง อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้บวชเนาะอืมก็ได้บุญได้กุศลคือกันผู้บวชก็ถือว่าบุญได้จังได้บวชเนาะลูกเนาะเสียสละเวลามาอืมถือว่าเออคระอืมนั่งมือคืนคือคระมาหลายคืนหลายอย่างอืม คือพ่อกระตามหัวมันมาสั่งเออว่าแต่คือทำกันได้ ทุกคืนทุกอย่างขึ้นคือคือเกิดขึ้นกับลูกกับหลานเด้อลูกเด้อ เออดำรงคือวิไปมันก็คือได้ราบรื่น เจ้ากรรมนายเวรก็คือว่าน้ำกองเฮา เออมันทุกหลายคือพอมันทุกเต็มร้อยว่าทางเริ่ม
ครับปู
เออให้มันเหลือจะเก้าถือข้าวว่าข้ามอืมให้มันเหลือเก้าถือข้าวก็ให้มันเต็มร้อย
มันเหลือเก้าสิบติปู ครับปู
เออเหลือเก้าถือก็ลืมเด้อ
ครับปู
เออนาครุ่นนี้นาคสามองค์มาบวชอืมพ่อคือใช้รุ่นให้พ่อเด้อ
ครับ ครับ
รุ่นเก้าสูงน่ะลืม
รุ่นเก้าศูนย์
เออนาครุ่นเก้าสูงวันนี้เราไปคือดังโป้งเป้งวันนี้ลืม
ดังสะเทือนเลยบ่ปู
อืมก็เรียกก็มันคือกระเทียนหอดเงี้ยไผ่ละอืม แต่ว่าเรียกกระเทียนหอดหอปูคือผักขาวกันแล้วกันอืม
ลูกหลานปูจะมาหลายครับปู
เออหอปูคือผักขาวเลยคือเก้าเก้าแปดคือคือเก้าเก้าแปดบ้านเมื่อคู่ห้าเกิดคูณห้าเกิดคูณนะเรื่องนะ
ครับปู
บ้านนี่คือเมื่อคู่ห้าเกิดคูณนะเรื่อง
ครับ
แต่ว่าเป็นหยังเขาคือให้ออกเก้าเกิดคูณนะเรื่อง
ให้ว่าเก้าเจ็ดศูนย์ติปู
เมื่อเรื่อง
ครับปู
มันเป็นเพราะว่ามึงหน้าขาวองค์เนาะ
ครับ
อืม หน้าขาวองค์ก็คือนั่งความโชคดีมาบ้านมาคู่เรื่องคือห้าเกิดคุกแต่มันเป็นเก้าเกิดคูมาเรื่อง
เก้าเจ็ดศูนย์นะปู
อืม จงพึ่งพิจารณาดูนะลูกนะด้วยบุญบารมีหน้าเขามาแล้วเรื่องหน้าเขามาแล้วอืม
เข้ามาแล้วบ่ปู
เขามาแล้วเขามาว่างมาคู่แบบอืมงานน่ะเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ลูกร้านได้คือเกิดค่ะ ไปคุดนำบอได้ก่อสาราสร้างบุญสร้างกุศลถือว่า เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ได้ร่วมเพื่อร่วมสร้างกับมาคู่แล้วลูกเด้ออ่าขึ้นไปเรื่อยๆอืมอ่าหนักกับข้องหนักไปก็ก้อนมือ มืออื้อกับพุ่งนะอืมบวชเป็นพระบาท
ครับ
ปฏิบัติให้วันใดก็ใจวอกแวกแล้วลูกเด้อ
ครับ
อย่าไปคิดอะไรมากมายถึงนั้นจะเกิดก็เกิดอืมเกิดแล้วก็ดับมือแค่นั้น ว่าต้องไปคิดอีหยังมากมาย โอ้โห กูอยากกินข้าวเด้อผูกโค มือมามาบ่เนาะผูกโค นั่งมาห้องนั่งมาเด้อนกเขาเรียกว่า
มาม่าก็
ปฏิบัติมันได้ก็คือ
มาม่าก็บ่ได้บ่ปู
มันก็กินได้รู้นะว่าเกิดไม่ได้นะเรื่อง ท่านเกิดไม่ได้กินเขาได้ไม่ได้อืม
<laughs>
ท่านบวชเป็นพระนะ
ฉันได้แต่น้ำปานะ
ครับปู
เออ
จ้ะ
เออน้ำขันได้ชุ่มงามงามก็ไปเอามาขัน มันมันแล้วเขาอยากกินก็ไปบวชมานอนอยู่บ้านเดี๋ยวเวลาคืออย่างมันบ่จอย
ครับ
มันบ่หนักจอย
ครับ
แล้วเสียเวลาคือว่ามากผมจากกรุงเทพมาหอดอุดรผมเออคือว่างั้นคือว่าเขาได้หัวเออมาบวชคักๆมาแม่งว่าอะไรเรื่อง
ครับ
เออก็ต้องเครียดได้ก็เนาะอืมคือว่าได้จังไดเดี๋ยวต่อคือกราฟพ่อคือโครงคานน้ำมันให้หน้ารู้กันยังว่าอืมโครงคานน้ำมันให้หน้าทั้งรับมือเริ่ม
ครับปู
คือว่าเป็นบุญง่ายเอาอีแปงอีแปงคือว่าคือว่าหา
เดี๋ยวก็จะไปเอิ้นอยู่ปู
เอออีข้างแปงเนี่ยมันแต่งงามมือนะ
ครับเดี๋ยวยิมจะไปเอิ้นมา
ว่าแต่งแล้วหรือปากเด็กขึ้นมาอยู่
งามงามปูไปถ่ายรูปไปที่ปูยิ้มไปถ่ายรูปครับผม
ว่างามพอให้หือกองมือกับปากนะลูกงามลูกอืมโอ้เป็นท่าคือก็เขาท่าคือก็อืม
ยิ้มไปถ่ายรูปปูแล้วกับเสียเอกปู ปูเรียกมามีแต่คนงาม
โอ้พ่อเขาถือได้ก็มันจะยืมอะไรเรียกว่าได้เรียกว่าได้มันยืมเวลาปากหวานเพ้อเวอร์รุ่มอืมฮะ
ครับปู
เออเอาเอาแค่นี้แหละคือต้องค่าน้ำมันนี่หว่า
ครับ
ปู
สำหรับวันนี้ก็เป่าว่าจะเป่าจอดอืมสำหรับวันนี้จะส่งค่าน้ำมันให้หน้าอืมหน้าคือรถผู้ใดมา
ที่ลงเสเอกจ้ะปู
โอเคเออ
ครับปู่
เป็นนั่นคือกาตื่นแต่เช้า
<laughs>
แต่ว่าถือเลยคือพอว่าแต่คือพอว่าให้ถือเลยเออเกินหนักขั้นใดมากกับขั้นนั้นแหละอืมจะถอจะไข่
ครับปู่
ค่าน้ำมันบ่ปู
เอาขั้นน้ำมันรถขั้นบอกเธออื่นเริ่ม
หกสองสี่หนึ่ง
ครับปู
คือให้เติมให้หรือบอกเริ่ม
ให้เติมด้วยครับปู
โอ้แต่มันหนักเนาะอืมเออบวชหนักก็คือพ่อเติมน้ำมันวันหนึ่ง
ก็อาศัยบารมีปูแหละครับ
โอ้เริ่มเริ่ม
ครับ
เอาเงินมาเลยเริ่ม
ครับปู
เออเอามาเงินเร็วมืออะไรเอามาเหมือนน่ะอยากให้เติมดีนะมาเยอะ
ครับปู
มากระเป๋ามือกระกวาดมาดูคือ
ปูครับ
เออมาดูมือหน่อยแค่ไหนเติมด้วย
หลายตัว
ไปคือเขาเร็ว
ครับ
มึงจับมันก็อยู่พอเหมือนกับคนบากมาให้กูว่ามึงจับมาหาเร็ว
ปู
พอไปหาเด้อ
ครับบ่ให้หักหรอกครับ
อันนี้ถือว่าของยืมเนาะ
ครับ ครับ
คือเติมน้ำมันฉันยืดอย่างเงี้ย
ครับ
ถามเอาดีนะเติมน้ำมันจ่ายขายเด้อเงินยืมมาเติม
ครับ
มาขักมันเนี่ยวันทูคือโก้ฟาซิกเวอร์เอ็กนาคือว่านี่นี่เงินเติมน้ำเยี่ยม
เสียเอก
ครับ
บักเคเอ๊ะไปเติมน้ำมันเลยมาไปให้บักเคเอ๊ะอ้าวอันนี้เงินยืมกลับคืนไป
ครับปู
พ่อไม่เสียสักบาท
แปดเจ็ดหนึ่งสาม
เพราะว่ายืมเป็นคนถามมันยืมก็ต้องเป็นคนเสียค่าน้ำมัน
เยี่ยม แปดเจ็ดหนึ่งสาม
เข้าใจไหม
ครับปู
มันเป็นแค่อย่างนั้นนะคือนะ
ครับอะไรครับ
เออแกมันแง่ขันยังวะคันแง่มันเสียเงินก็ยืม
แปดเจ็ดหนึ่งสาม แปดเจ็ดหนึ่งสาม
ครับปู
มันเป็นแค่อย่างนั้นนะยืม
ครับ
เออแล้วตัวไรราคามันน่ะ
หนึ่งสามปู่
เจ็ดหนึ่งสามจ้ะปู
เกิดนึงสามมันคือข่าวแก้วกันละยืม
นาคสามนะปู
แม่ก็คือรถขั้นไหนมากนะวะ
หกสองสี่หนึ่งปู
หืม คือเงินกับถามมึงว่าเก่าว่าไก่กันนี่
จ้าปู
เออพ่อเอาคิวรู้หรอกอ้าวผู้ใดคือว่างั้นกับว่าเร็วๆ
กุญ
แต่เวลา
กุญแจจ้ะปู
เออหยังกูแกหยัง
กุญแจเบอร์เจ็ดร้อยเก้าสิบจ้ะปู
เออโอ้โอ้มาแล้วไปคือก็มาหนัก ได้แล้วบอก
มีเบอร์นี่เบอร์เดียวปู
บอกว่าเอามาว่าคือถือห
โอ้
กถือหกถือหกมันเปิดบ่ได้ถึงบ่มันเปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้ มันบ่มันมันคือถือหก
จ้าปู
เบอร์เก้าคือศูนย์นะเบอร์ว่าคือถือหก
เมื่อวันที่สิบหกเนาะปู่
อันนี้เขาคูบได้ มาได้ ต้องเอาของแข็งของดื้อเข้าใจไหม
จ้าปู
เอออึ้งนั่งก่อน
จ้า
เปิดตั้งแต่ก่อนคือเอาตื้อไปให้อึ้งนั่งข้างเปิด
จ้าปู
คือเขาเงินถือว่าเขา
<laughs>
ของจับหัวมันดื้อก็อึ้งนั่งขาขัดขัด
<laughs> อย่าให้แม่ครู่ให้
อืม
ไม่ต้องแปดนะจ๊ะปู
โอ้อ่างมาคู่คือคือ เอาอย่างนี้อึ้งนั่งก่อนก่อน จะเอาตื้อไปให้หมอรำใช่ไหม
จ้าปู
ตื้ออึ้งนั่ง ท้องแปด จะไปให้ร้านเด้อ
จ้า
เออเอาหมูขึ้นหลายเลย
ว่าออกเป็นเป็นปู
ให้แค่ละเก้าบาทคือบาทกับพ่อ
เออ
เก้าบาทคือบาท
เก้าบาทสิบบาทติปู่
อืมแต่ว่าไม่คู่ให้ร้านจะนอนอืมเนาะอืมหมายไงเนาะอืม
ครับ
ไม่คู่ให้จักคิดร้อยเจ็ดถือ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ของไม่คู่เกิดเกิดถือเกิดเกิดถือเออ อืมได้หาพ่ออนุญาต
เจ็ด เจ็ด สิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดถือมาละเอื้อพ่อก่อน
จ้า
ครับ
พ่อเจ็ดร้อยเจ็ดถือมันเอื้อพ่อ
ให้นะ
ก็เจ็ดร้อยเจ็ดถือมาละ
ให้นั่งกองกอยให้เธอจักบาทปู่
ให้แม่ครูเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ให้อีนางทองแปงเก้าบาท
เก้าบาท
สิบบาทแค่นั้นจบข่าว
เก้าบาท
เก้าบาท
โอเคไหม
สิบบาท
สิบบาท
เออเก้าบาทคือบาทนั่นแหละอืมได้ขอแล้วยืมมันคือได้รักกูอืมก็แค่
เก้าสิบ
ครับปู่
นั้นแหละอืม หมดยัง ของใครอืม
น้ำมะพร้าวจ้ะปู
น้ำบักพร้าวมือขันบ่อืมมือเนาะอืม เอาคือมันก็มันคือหวานบ่มันมันคือขมบักเงินไม่เห็นหยังดูมันบ่มากคือบักเงิน
เดี๋ยวจะบอกให้มาหาปู่อยู่ปู่
มาฮอดแล้ว
บักเงินมาแล้วบ่
เดี๋ยวหยิบไปเอิ้นกันครับ
มาแล้วบ่
เออไปเออมาจะเงินไปบักเงินไปอืม
ครับ
มันกินเราไปแล้วจะมันคือมาแล้วมันคือเราถามมันเบิ่งอืม
ครับ เมื่อคืนก็มากราบอยู่ล่ะปู่มาหลาย
กราบรู้ละว่าท่านกินบ้างฮะแล้วนี่ใจมันกินแล้วถามมันเบิ่ง
ครับปู่ ท่านได้กินนะครับครับผม
กินแล้วหรือเรื่อง
ครับ
กินแล้วเนี่ยรู้ว่า
ไปถามมันดูท่านกินแล้วหามันนั่งอยู่บันได
ครับ
อร่อยดื้ออืมไอ้นี่ชัดคือเข้ากันมากเลยผ่านว่าอืมอืมเดี๋ยววันนี้พอจะให้โชคไปเลยเนาะให้ลูกร้านได้มือโขกมือรักมือโขกมือหวานบอกเคยเออเคยทำมันถือก็เคยเออเคยเบอร์นะ
ครับปู่
เคยว่าท่านถือคือก็บอกเคยเออเคยเบอร์
เขียนตัวใดอะปู่
มือนี่วันที่เท่าไหร่
วันที่แปดครับปู่
เออบวชหนักมั้งวะ
ครับปู่
มือวันที่เท่าไหร่บวชพระ
เก้าจ้ะปู
วันที่เก้าครับ
เออแล้วก็ร่วมแค่กันเขียนทำมันถือก็
ครับปู่
มือเท่านั้นน่ะ
เก้าแปดเก้าสาม
มือเอืองมาเอืองมาเกี่ยวเกี่ยวเอืองกับทาง
นาคสามไหมจ้ะปู
จะขอรอมันบ่แม่นไปป่าอันนั้นว่ามือแค่นั้นเข้าใจบ่อืมวันสำคัญมือวันที่แปดกับวันที่เก้าเนาะอืมอ่ามันได้แล้วล่ะนั่นแหละว่าท่านเขียนจะคงมาแม่นบ่
ครับ
เขียนแต่เก้าเก้าแปดจ้ะปู
เขียนให้มันถูกหกจักว่าจะเขียนให้มันผิดอืมคือข้างเปลี่ยนกับกำลังคือขึ้นมือคือคือก็เฝ้าให้คือมาหาพอก่อนอือนั่งเขาเปลี่ยนกับบักนึกอืมบักนึกเป็นจังไรบักนึกมือมันคือว่าเมาแข่งกับพอบ่เนาะมือไปได้
<laughs>
คักเนี่ยเรื่องคือให้ตื้ออืมข้างว่าคือมาบ่ได้อันนี้คลาคือของกรรมถ้าไม่ขึ้นมาหาพ่อก็ไม่ได้เนาะอืมเออเอาใครได้หนักเร็วเร็วไปข้างล่างเลยอืม
จ้ะ
ได้แล้วเด้อลูกเด้อไปพักผ่อนอืมผู้หญิงเขาถึงมางานกัน
พญานาค พญาพญานาคไปข้างล่าง
อืม
แปดมาแล้วปู่
เจ็ด
เออไปลงไปก่อนอืม
เจ็ด เจ็ดอยู่ล่างมาปู
เออให้แขวนนับมือโอ้
เปลี่ยนเงียบเนี้ย
มือแล้วหนักคือลงไปดิจะไปคุ้นชื่องานเด้อเออตั้งใจตัวหนักลงไปเออก็คือมาได้ไปผู้งานผู้นึงถูกจักบ่
อัน พี่นิดก็ได้มาที่ปูเอาไอ้
ก็ว่าแล้วว่าท่านมากก็ว่าแล้ว
ไม่ต้องแก่นนะมามาก่อน
เออมาผู้ใดมากก็ได้เหมือนกันละอืมคือได้ขึ้นร่องขึ้นร่ำขันตัวอีนางของเป็น
ตั้งเลยเลยเนี่ย
แหวนบ่อืม
ตั้งทั้ง
นี่พัวเป่ามือนะวะ
เอออ่ะคือมาลูกคือมาอืมเออมากราบคารวะปู่คือพระค้าปู่ตาและปู่ปู่มาลูกนะเออแต่งขันเขามาอืมงานตัวหมอรำพอเรียกผู้งามบ่ได้เรื่อง
งามอยู่ปู
ว้าบ่งามพอถือว่าเอาคนงามเด้อจังได๋มารำให้พอฟัง
ครับ
ขั้นคือไรแล้วพอกับว่าให้มารำเรื่อง
ครับทั้งงามทั้งเสียงดี
อืมมดก็หาหลังมดเมืองอืม
ครับ
ปู่